สวัสดีครับเสาร์นี้อยู่ตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตรหรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นำเรียนราคาควายให้พี่น้องรับทราบของเสาร์นี้นะครับ ซึ่งเป็นวันเสาร์ที่ 16 เดือน กรกฎาคม 2565 ครับ ควาย เบิ่งราคาควายครับ แม่ใหญ่ มีท้องพร้อม ขายแล้วบ่เสียนี่
ยังไงครับ
ฮะเปิดเท่าไหร่ล่ะ
เปิดได้120,000ครับ
120,000ผสมได้จักเดือนแล้ว
ท้องเบิ่มพันล้านครับ
เบิ่มจักเดือนแล้วล่ะ
3 เดือนกว่า
ประกันท้องไป
ประกันท้องครับ
ประกันท้องครับเบิ่มพันล้าน สูงร้อยเท่าไหร่อ่ะ
140บวกครับประกัน
ครับครับครับผม 140บวกรับประกันท้องเรียบร้อยหมดทุกแนวรับประกันทุกแนวเนาะอ่าเนาะ
ประกันตำหนิทุกอย่างครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับ
083
083
259
259
3327ครับ
3327จากไสครับ
จากร้อยเอ็ดครับ
นะมันครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับแม่ลูกวันนี้ โอ้ เอาเปิดเท่าไรเสียนี่
ลูกเปิด150,000
150,000แม่ผสมอีกไป
แม่ผสมผ่านรอบ
พ่อไหน
สมปีใหม่ สมปี
อันสูงเท่าไรนี่
สูง141
อ่าง ลูกมันลูกไผ
ลูกเพชรหน้าขึ้น
เพชรน้ำผึ้ง ให้เพิ่นเบิ่งลูกก่อน นี่ครับลูกมัน นี่ครับลูกมัน ลูกกับลูกแม่ ต่อรองไหนอยเนาะหลานเนาะ
ต่อรองไหน
ฝากเบอร์โทรนะลูก
097
097
025
025
124
ฮะ
1246
1246เอามันมานั่นแหละเด้อขอบคุณครับขอบคุณ อันมันม่านบ่อ่านนี่เด้อนี่
ม่านครับ
อ้างป้างด้วยเนี่ยแล้วจักเดือนแล้ว
ใกล้5 เดือนแล้วครับ
ฮะ
ใกล้5 เดือนแล้ว4 เดือนกว่า
พ่อไหน
เริ่มครับ
เริ่มพันล้าน สูงร้อยเท่าไหร่นี่
ประมาณ130
รับประกันทองไป
ครับ ตัวโน้นเลย
ต่อรองหน่อยเนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรนะครับ
061
061
118
118
9200
9200จากไสครับ
อำนาจครับ
อำนาจเจริญ เอามันมานะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ แม่ลูกว่าเด้อนี่
แม่ลูกครับผม
เปิดเท่าไหร่เนี่ย
เปิด89ครับ
89,000
แม่ท้องเลย2 เดือน
ท้องไผ
เจ้าสั้นครับ
เจ้าสั้นลูกวันเด
ลูกตั้งแต่11 เดือนครับ ลูกแม่นะครับ ลูกแม่
ลูกแม่
ครับ
เมียผสมได้จักเดือนแล้วก่อน
ใน2 เดือนแล้วครับผ่านแล้วผ่านสองรอบ
ตรวจท้องไป
วันตรวจครับ เขาก็ผ่านในสองรอบ
ต่อรองไหนเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
แม่มันสูงเท่าไหร่
137ครับ
ลูกกับลูกเมียครับ ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับ
082
082
118
118
7072
7072จากไสครับ
พอเล็กคนท่องครับ
ขอเหล็กพ้นท่อนะครับ มันมานะครับ ขอบคุณครับ คุณลุงสวัสดีครับ เปิดเท่าไหร่นี่
39,000ครับ
39,000
ครับ
แม่ฮือผู้
แม่ครับ
ลูกไผ ลูกคนบ้านน้อยเนาะ
ครับ
สูง120กว่า
ครับ
ฝากเบอร์โทรผมลุง
083
083
665
665
0796
0796จากไสพ่อลุง
ไอ้ย่างตลาดกาฬสินธุ์
ย่างตลาดกาฬสินธุ์ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับอา
สวัสดีครับ
แม่ลูกคนเดียว
แม่เดียวครับ
เปิดเท่าไหร่ลูก
7 เดือนครับ
ฮะ
เปิดไว้อยู่แสนครับ
100,000
ครับผม
พ่อไผผสม
สร้างอุดรครับ
ฮะสร้างอุดร
ครับผม
รับประกันท้อง
รับประกันครับ
แม่มันสูงเท่าไหร่
138 39ครับ
รับประกัน รับประกันทุกแนว
ครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองได้
ฝากเบอร์โทรครับ
094ครับ
094
778ครับ
778
6346ครับ
6346จากไสลูก
เสลภูมิครับ
เสลภูมิมันมานะลูกเด้อขอบคุณครับ
ครับ